ทำไมเราจึงไม่ได้ฟรีวีซ่าเข้าประเทศฝรั่ง และเชื่อไหมว่าไทยเองก็ไม่ยอมให้ฟรีวีซ่ากับบางประเทศที่ควรได้เช่นกัน เจอจากข่าวหนึ่งของอินโดนีเซีย แล้วก็เขาก็คล้ายกับเรา คือไปได้แค่ไม่กี่ประเทศเหมือนกัน ซึ่งเขาก็คาดเดาเอาว่าเป็นเพราะว่าหนึ่งคือคนของประเทศเขาไม่มีกำลังซื้อมากพอ คือไม่รวย สองคือกฎหมายห่วย หมายถึงว่าไม่เข้มแข็งมากพอ โดยรวมแล้วคือภาพพจน์ไม่ดีในสายตาของต่างประเทศ แต่ว่าหลายคนอาจจะมองว่าเออมีคนแอบลักลอบไปทำงานละมั้งเลยแบบว่าชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้หรืออะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวอ๊อฟมองนะครับอ๊อฟไม่ได้เชื่อแบบนั้นไอ้เรื่องคนลักลอบมันเป็นแค่ปัจจัยส่วนเล็กน้อยในความคิดของอ๊อฟแต่ว่าความจริงคือมันเกี่ยวกับเรื่องของนโยบาย เพราะว่าบางประเทศเนี่ยประเทศต่อประเทศเขาได้ฟรีวีซ่าคือไม่ต้องขอวีซ่าไปได้เลยเนี่ยเพราะว่าทางรัฐบาลไปเจรจาเป็นความร่วมมือกัน อย่างเหมือนเวลาเพื่อนๆไปเยี่ยมเยียนประเทศไหนอ่ะ ก็ต้องมีผู้เชิญใช่ไหมผู้เชิญเนี่ยคือคนค้ำประกัน ว่าเออถ้าเราไปแล้วมีปัญหาอะไรเนี่ยคนนี้จะเป็นคนรับผิดชอบ ฉะนั้นถ้ามีการค้ำประกันว่าเออถ้าเกิดมีการลักลอบไปทำงานจริงหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ทางรัฐบาลจะเป็นคนค้ำประกัน ถ้ามีแบบนั้นอ๊อฟก็เชื่อว่าเราก็มีลุ้นมากขึ้น แต่แต่ที่ผ่านมาไม่มีนะครับ <laughs> เพราะว่าที่ผ่านมาเราได้ฟรีวีซ่าเข้ารัสเซียเนี่ยก็เพราะว่ามีนายกอดีตนายกท่านหนึ่งไปเจรจาไว้เราก็เลยได้ไงอันนี้เนี่ยก็เป็นเพราะการเจรจาใช่ไหมล่ะ ส่วนของไทยเองเนี่ยก็ไม่ยอมให้ฟรีวีซ่ากับบางประเทศที่ควรได้ก็คืออย่างเช่นไต้หวันนะครับ ซึ่งเป็นประเทศที่เข้าได้สารพัดเลยทั้งยุโรปอเมริกาอังกฤษ ชาวไต้หวันไม่ต้องขอวีซ่าเลย แต่ชาวไต้หวันงงมาไทยต้องขอวีซ่าวะ ซึ่งเขาเคยขอร้องเอาไว้ เอ้ยเนี่ยถ้าให้ฟรีวีซ่าเข้าไทยเนี่ยนะชาวไต้หวันจะมาไทยอีกเยอะเลย ไม่เอาหรอไม่เอาเหมือนอุทธรณ์อ่ะวีซ่าไม่ผ่านแล้วยื่นอุทธรณ์ทำไมจึงควรได้อะไรเงี้ยตั้งแต่ปีหกสิบนะครับผ่านมาห้าปีก็รู้แล้วไม่ได้ ก็งงไหมครับ ก็สรุปว่ามันเป็นเรื่องของนโยบายใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวว่าคนประเทศนี้เหมาะสมไม่เหมาะสมขนาดเราอะ คนประเทศรวยอย่างไต้หวันแท้ๆเรายังไม่ยอมให้ฟรีวีซ่าเลยคิดดู ก็คนไต้หวันต้องขอวีซ่าเข้าไทย